ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับเกม Arena deltaforce เช่นเคยจะพูด Arena เกมกากแก Arena จะพูดถึง Arena เกมกากแกผมอ่ะอ่าอ่าครั้นี้ก็จะไปเล่นก๊อกเหมือนเดิมนะ ซึ่งคลิปที่เราไปฟาร์มใน Zero Dam โหมดน้ำกัน ซึ่งก๊อกผมก็จะแต่งประมาณนี้เลยของแต่งจะมีของม่วงอันนึงเนี่ยอยู่ที่ห้าหมื่นสี่ซึ่งของก็จะประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ซึ่งก็สามารถเข้าได้พอดีเป๊ะเลยเอาก๊อกไปอย่างเดียว ไม่ต้องเอาอะไรไปมากก็ มีของก็กว่าทั้งนั้น ซึ่ง Zero Dam โหมดน้ำก็หาคู่นาเหมือนเดิมครับ ซึ่งยังไม่เคยได้ไปเล่นเอาเลยนะของสักที่เนี่ย ก็อัดคลิปนั้นเสร็จปุ๊บก็อัดคลิปนี้เลย คลิปนั้นก็ได้ผลประกอบการมาทั้งหมดสาม หนึ่งล้านพอดีมั้งที่ได้ผลประกอบการในคราวนั้นนะหนึ่งล้านพอดี ซึ่งก็เป็นดีมันฟาร์มสามตาที่หนึ่งล้านเนี่ยดีนะ ผมมองว่าหน่อยดีนะ เกือบล้านอ่ะสามตาตาได้สี่ห้าแสนแล้วอ่ะ อันนี้ก็ไปครับทั้งหมดธรรมดา จะไปหาเกาะบอดใส่เอา อืม ใครอยากให้ผมเล่น Warfare หรือไป ทำอะไรที่ Warfare บอกได้นะ ตอนนี้ผมกำลังอัพเวล Warfare อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะยากนิดนึง หรือว่าต้องผมต้องอัพเวล Warfare ด้วยไง โอ้โห หายแล้วไงกู ยังไงดีเนี่ย อ่า อ่า ฮะ ขี้หายแล้ว จิ๊บหายแล้ว ยังไงดีเนี่ย บริกก็มาอยู่ใกล้ๆแล้วด้วย ไปอย่างนี้เลยก็ได้มั้งเล่นๆตามเพื่อนก็ได้ครับ ไปไปเพื่อนไปไหนก็ไปนั่นแหละ
Necessary. I'll take point.
Vandal brick and decoding device is located. Get the brick at all costs.
นี่ใช่ไหมเออตรงนี้เกิดการ์ดอะ มีอะไรบ้างห้องนี้โอ้ ห้องกาก ของม่วง โอ้ไม่กากแล้วเว้ย อู้ เย็ดเค อืมอืมกี่แสนแล้วเนี่ยสามแสนแปด ว้าว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ไม่น่าพูดแม่งกากเลยวัระยะหัดไม่ได้ด้วย อืม อูมามิ หาทุกรอบๆเลยเฮ้ยกูลืมอะไรอีก กูเป็นคนชอบลืมด้วย อูมามิเลยครับ อืม อิ่มอิ่ม บอกแล้วก๊อกนำโชค <laughs> โอ้ยสำหรับผมนี่ก๊อกนำโชคมากเลยนะ ถ้าเกิดคุณเล่นน็อกบ่อยๆอ่ะ ไม่ใช่สิ ใช่น็อกไหมวะ ไม่ใช่สิ น็อกหรือว่าตัวอะไรนี่แหละ ไอตัวนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ตัววาง ผมเรียกมันว่าหนูซีโฟนะ เอ้ย คุณเล่นมันบ่อยๆอ่ะ คุณจะติดชินเป็นนิสัยในการนิสัยคุณคือ วิ่งไม่กลัวตก อะไรไม่กลัวเจ็บอ่ะ พูดง่ายๆประมาณนั้น ตกไม่กลัวเจ็บอ่ะ ประมาณนั้นดีกว่า เพราะคุณจะวิ่งลงทุกอย่างเหมือนคุณ หลอด เอช พี คุณไม่มีอ่ะ อืม ของม่วง โอ้ ต้องหากระเป๋าบดเลยแฮะ มีคนอยู่ในไฮด้วย หายแล้ว หมอตอนนี้มีกระเป๋าบ้างเลยเหรอ มี มี ผมขอกระเป๋า กระเป๋าก็กระเป๋าจริงๆครับ มีต้นตีนอะไรอยู่ในกระเป๋าเลย ขอกระเป๋าให้แค่กระเป๋ามันจริงๆ ก็มันก็ถูกของมันนะเนาะ ให้แค่กระเป๋ามา ดูสแกนใช่ไหม โอ้โหทำไมเป็นงี้เนี่ย ดูซิเซฟเปิดไปยัง ยังไม่เปิดแฮะเซฟตรงนี้ยังไม่เปิด เขาน่าจะตีกันอยู่เมเจอร์มั้ง โอ้ โอ้ เยโด ของโคตรดี สี่หนึ่งเก้า โอ้ย กดก็กดไม่ค่อยติดแม่งวายก็วายไวเกินอีก อืม อืม เอาเพื่อนกูเหรอ โอ้จะแดงเอามา โอ้เห็นโซลาร์เซลล์ กูจะขาดหายใจหายใจตายแล้วกู ดีนะผมแงะมองอันนี้ผมก่อนทันอะ
Extraction point.
อันนี้ของดีอยู่แต่อีกคราวนั้นเราได้ของของจากนี่แหละ
Protect the brick. Decode it, and the whole team shares the goods.
อ๋อเพื่อนเราเอาแอโรบิกไปว่าอยู่ ซีเมน ของดี ที่เวลากูหาแม่งไม่เคยเจอ ที่กูไม่หาแล้วมาจริงมาจัง อืมนี่แหละซีเมน ของที่เรารักครับ ไปตามเพื่อนไป โอ้ มีคนมาทำเคสนี่ไปแล้ว มีคนเปิดเผยตำแหน่งแล้วนะ
Decoding has begun. Defend the area.
มีคนมาครับ นางรำ มึงมามึงโดนกูลูดอ่ะ บอกเลย มึงขาขาดแน่เข้ามาดิ แน่จริงมึงเข้ามา มึงขาขาดแน่ บอกเลย อืม มันเก็บไปนี่ กระสุน อาร์ ไอ พี ไว้หมด วิ่งไปเลยมาทันอยู่เว้ย ทีแรกนึกว่ายังไม่ทันนึกว่าจะต้องพีชีพนึกว่าจะมี มีการได้ลูดขาใครสักคนละ ไม่ต้องเว้ย วิ่งฟาร์มนะครับ เราไม่ต้องสนใจอะไร เรากระเป๋าเรามีแค่นี้ไง ที่ผมบอกไม่ต้องสนใจอะไรเนี่ย เราไม่ได้เอากระเป๋าใหญ่มา ที่ปอดตัวนี้มีกระสุนใหญ่มีกระเป๋าใหญ่เปล่าปะ ฮันแน่ เริ่มโล
Mandel brick duplication is active. Grab a copy now.
เราทางออกอยู่ใกล้ๆนี้พอดีเลย อ๋อ คนเรา ออก
Move to the extraction point.
สามสิบกิโลเหรอ อืม ไปฟาร์มสักหน่อยที่ ลองเขาไปฟาร์มสักหน่อยก็แล้วกันนะ ถึงแม้เพื่อนเราจะออกไปแล้วก็ตามแต่เถอะ มันไม่อิ่มอ่ะ ของแค่นี้มันจะไปอิ่มได้ไงอ่ะ อืม อุตส่าห์ได้ของแซ่บๆมา อย่างนี้ผมก็ล้านหนึ่งแล้วนะ ได้ของแดงด้วย <laughs> แล้วก็โดนหนูรูดตาม
Bad day, operator. You failed to duplicate the brick.
โอ้ น่าปวดหัวบอดเลย อืม ห้องพวกนี้จะเป็นห้องที่คนมาดูที่แรกๆเลยเพราะการ์ดดรอปบ่อย ของฟ้า เก็บไปบางส่วนก็ได้นะของฟ้าเนี่ย มีอะไรจริงๆดิพี่ชาย อืม โล่งโจ้งอ่ะ การ์ดสองใบ ไม่ค่อยได้เปิดนะ การ์ดพวกนี้ เปิดหนึ่งช่อลางลำ นาทุกจิ๊บ ช่อของม่วง โอเคได้อยู่ โอ้นี่ มันนี่ กัก ของกัก เนี่ย โอ้ กัก <laughs> ของกัก ใช่ครับ ทั้งหมดตอนนี้ที่เราออกได้คือล้านหนึ่งแสน เออ ออกแบบนี้มันก็ เล่นแบบนี้มันก็ได้ดีด้วยซ้ำนะ โอเค เพื่อหมายเลขสองหรือนู่น อืม สำเร็จครับภารกิจสำเร็จ เล่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เล่นไวจบไว ออกไวล้านแปด ออกทีละล้าน ตาละล้านก็ได้อยู่ เนี่ยเพื่อละล้านเจ็ดเราไปฟาร์มอีกหน่อย อืม หรือใครถนัดอะไรก็เอาตัวนั้นมาก็ได้นะ เนี่ย ได้การ์ดมาอันนึงที่ หรือว่าไม่ได้การ์ดวะ ลืม แต่ที่รู้ไม่ได้เปิดเมเจอร์เล็กนะ ตอนนี้ น่าจะได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ได้เปิดเซฟได้เปิดอะไร ได้เปิดเมเจอร์ใหญ่ เปิดหมดไม่ต้องดูการ์ด หรือใครจะไปดู ถ้าเกิดใครอยากได้เมเจอร์คุ้มๆหน่อยอ่ะ ไปดูการ์ดข้างในก็ได้นะ ออกไปดูการ์ดข้างนอก เดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนดูก็แล้วกัน เผื่อใครที่ยังไม่รู้นี่ ใครที่ต้อง ใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาเสลอคอมเมนต์นะ ไอ้พวกที่ชอบเสลอ พูดถึงคนที่ชอบเสลอมาคอมเมนต์นะว่า เออ รู้แล้วพี่ไม่ต้องบอกเนี่ย ไม่ ไม่ต้องมาเลยนะ แปดแสน อิ่มเอิม งมงมงม อืมอืม อาร์ ไอ พี ยังไม่ได้รันสักนัดเลย เอามีดเจาะหัวบอดเอา ถ้าเกิดให้ลงตัวเปล่าได้ กูก็ลงตัวเปล่านะ บอกเลยว่าโคตรอิ่มอ่ะ ขายนี่นี่นี่ กระเป๋าอัปเดตก็ดีนะ มันต้องขายก็ได้กระเป๋าเนี่ย อัปเกรดตามยถากรรมไป <laughs> อัปเกรดตามยถากรรม ใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ บ๊ายบายครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า